ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ต้นตำรับฉบับแม่กาย
วันนี้แม่จะทำอะไรเหรอ
จะทำกล้วยหักมุกเชื่อม
กล้วยหักมุกเชื่อม ขั้นแรก
ตั้งน้ำ
ตั้งน้ำ ตั้งน้ำแล้วก็ใส่น้ำตาล
ตาลทราย
ใส่เท่าไหร่ กะเอา เวอร์ชันกะ
ประมาณ
ครึ่งถุงนะ
ครึ่งโลกว่าเนี่ยเกือบ1 3/4
3/4ของถุง
ของกิโล
ถุงมีกี่โลเนี่ย ต้องเตรียมกล้วยเอาไว้ก่อนด้วยกำลังทำอะไรอยู่
เคี่ยวน้ำตาลจ้ะเดี๋ยวรอให้มันงวด
ร้อยมันงวด
ให้มัน แล้วก็ค่อย
ใส่กล้วย
ใส่กล้วย
เมื่อมันงวดแล้วนะ ก็ใส่กล้วยเข้าไปแล้วก็เชื่อมไปเรื่อยๆ ต้องคอยคน ค่อนข้างกินแก๊สและใช้เวลานานเลยล่ะ อันนี้เชื่อมแล้วนานแล้วเป็นชาติแล้วก็ได้มาเท่านี้ต้องรอต่อไปจนกว่าจะเปลี่ยนสีทั้งหมด กล้วยหลายอันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
เริ่มจะสีใสแล้ว
อันนี้ก็คนแล้วคนไปคนมา
เคี่ยวไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆนี่ก็ทำกะทิ
อันนี้ก็ ทำกะทิราดหยอดหน้ามัน
หยอดหน้านะ
เอากะทิมา คน
กะทิมาคน
แล้วก็ใส่แป้งเท้ายายม่อมไปหน่อยนึง
ใส่แป้งทาเย็บป้อมไปหน่อยนึง
เอาเกลือใส่
ใส่เกลือหน่อย
มันปลาแรมปลาแรมกำลังดีเดี๋ยวไปราด
นั่นแหละครับเดือดแล้วนะครับสีสันเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดแล้วนะครับใช่ อันนี้ผมก็กินไปแล้ว ลูกหนึ่ง